โดดเข้ามาสองสามโตสี่โต โดดเข้ามา โอ้ยตะเพียนเออสปาร์ค เดี๋ยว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  นั่นมาแล้วปะนิน ติดครับ เออตกไปเห ติดติดติดหนึ่งโต ปลาขาว นี่ ลงไปก่อนเนาะ ปลาขาวปีกแดงครับ วันนี้ชวินอยู่ไม้ลองนำคีนะครับ ห่างหายไปเมื่อเลยเนาะชวินยองสำหรับการยกยอนะครับ อย่างที่เคยบอกบ้านชวินน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายละ วันนี้ว่างนะครับก็เลยออกมายกยอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกับชวินนะครับว่าวันนี้ชวินจะหมานก่อนนะครับ ชวินใจแปดศอกสามเส้นลวดนะครับ ยกสบายสบายเนาะ ลุ้นไปพร้อมกับชวินนะครับคือกำลังใจชวินยองเลยนะครับโดยการกดติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ อ่าติดขอบสองโต เอาตัวใน จำไม่ออกก่อนเนาะ ปลาขาวปีกแดงครับสองโต หนึ่งโตปลาปีก นี่ท่านผู้ชม ติดทำแล้วปั๊บปีก สายมาได้ก่อเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขำไปไหนก่อน เก็บหอมรอมริบไปทีละแต้มสองแต้มครับ โดดเข้ามาสองโตสามโต เออชวินเอาปลาออกกันนะครับ มันติดเนาะ โดดนี่สองโต ขาปีกแดงสองโตงามๆเลย ลงไปในกระชัง โดดเข้ามาสองสามโตสี่โต กี่โตน้ำเลอสี่โต มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม สี่โตกันปลาสอยแล้วนั่นปลาขาวโตหนึ่ง ตัวงามๆเลยครับ ขาวปีกแดงเนาะ ลงไปในกระชัง ปลาสร้อยครับ ลงไปลงไปสี่โตสี่แต้ม โดดเข้ามานี่ หนึ่งตัว โอ้ ตัวน้อยล่ำหลอดไปเลย โดดเข้ามาโดดเข้ามา หนึ่งโตขาปีกแดง ตัวงามงามปลาปิ่งเก๋อ เออ ปลาปีครับเออหลอด กำลังจะปลาปีครับ หลอดปี โดดเข้ามาโอ้ยตะเพียนเออสปาร์ค เดี๋ยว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  ติดขีบหลังมันท่านผู้ชม ดูหมานแล้วสปาร์คครับท่านผู้ชม ตัวอย่างใหญ่เลย ทวินโชว์ให้หน่อยเนาะปลาหลง นี่กันเนอะตกไปจอมนึงเนาะเหมาะเนอะ ดู พอเหรอปลาสปาร์คครับ ตัวงามๆเลย เอาใส่กระชังกำเดียวครับ น่านมาแล้วปะนิน กระลกมา เขาจำเออเขาสวิงนี่ค่ะ ปลานินครับ ใส่แดดเดียวเลยเนาะ เนาะ ลงไปในกระชัง สองโต ปลาขาวปีกแดง ตัวนั้นติดครับชวินเอาออกกันครับ โอ้ติดสองโตตั้งนอกโอ้ชวินเอาปลาออกกับเดียว ติดครับติด โดดเข้ามา นี่ <laughs> หลอดไป จำตาห่างไปหน่อยเนาะปลาตัวน้อยก็หลอดไปนะครับ โอ้กระมิ้นหลอดคำเซอร์เวอร์ โอ้ปลานิ่นหน่อย ใช้แดดเดียวครับ ตักมา ตักมาตัก <laughs> กะโลกมา อ้วนอยู่นะ ลงไปในกระชัง กระโดดลอดออกไปหมดเลย ติดติด หลอดจำออกไปให้โตติดโตหนึ่ง หนึ่งโต ปะปีกปะปีก โอ้โดดปีนจรีนติดพุ่น ห้ามออกก็แล้วกัน จับพอดี ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน เดี๋ยวชวินจะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวสรุปผลงานเนาะ สรุปผลงานที่บ้านนะครับ ได้พอประมาณละท่านผู้ชม พออยู่พอกินนะครับ ถ้าชอบคลิปสไตล์นี้นะครับการหาอยู่หากินนะครับ ฝากช่องน้อยๆของชวินด้วยนะครับกดติดตามด้วยเนอชวินยอง Channel นะครับ เดี๋ยวเราสรุปผลงานกันที่บ้านนะครับ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ ชวินได้ปลาสปากโตหนึ่งแล้วก็ได้ปลาลาดโตหนึ่งครับ ปลาลาดตัวนี้ ชวินปิดคลิปแล้วนะครับมันเข้าทีหลังเนาะตอนที่ฝนตกนะครับ ชวินได้ปลานิลโตหนึ่ง ส่วนมากเป็นปลาขาวปีกแดงนะครับในปลาสร้อยตัวก็มีอยู่ ประมาณสัก เกือบสองกิโลน่าจะมีนะครับ สำหรับคลิปหาอยู่หากินคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับชวินยอง Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวก็ได้นะครับเนอะเพื่อเพิ่มกำลังใจนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมหนักๆนะครับที่รับชมคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับ คลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ หาอยู่หากินเนาะ ถ้าชอบคลิปสไตล์นี้ ฝากช่องชวินยอง Channel ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยัง บอกกดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวเนอร์ ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณในการรับชมครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ